สามสิบเก้าดอกเด้อจุดฟังน้ำแม่ ฟังห้องนั่น อยู่บอก รอ รอลู่นั่นรอมันมีลู่อยู่นั่นเนาะมีลู่อยู่นั่น ลู่ลู่มีลู่อยู่นั่นล่ะ มันมีลู่บ่ใหญ่ดอกแต่ว่ามันมี จุดอยู่เลาะนั่นล่ะ อธิษฐาน ขอเฮ็ดขอสร้างแล้วก็บ่บ่ให้ฮ้อนให้ฮ้น บอกเพิ่น อย่าให้ฮ้อนให้ฮ้น ฤทธิ์นี่ ฤทธิ์ของนาคนี่ มันป่วยหมดเด้ ท่านถือท่านถือฤทธิ์แห้งๆป่วยเด้ นาคนี่ เพิ่นสิมีอิทธิฤทธิ์ สิออกประกายพิษออกมา ท่านไปถือคนจังซี่ ฮ้อนถึงจนป่วย ดังนั้นเฮาก็ต้องอาบอาบน้ำ อาบน้ำขมิ้นนั่นไหม เออห้ามมันอาบเอาเอาฝานลูกเก็ดฝานแล้ววันละอธิษฐานอาบ ล้างมันจังเย็น บ่เป็นว่าน้ำ พุทธมนต์เฮาเฮ็ดเด้ แม่น ให้อาบน้ำมันนั่นเด้อ อาเทโลคัมบาริจอยคังบุริจอยจิงจิริโตโหติภควเสติยาวโกโหติโอ้ย กาลนังพุทโธคเมระเสติยาคโบโลโหตินั่นเออมัน มันนั่นตัวนี้ซุ่มนี่ เออ คนเนาะปากมันก็ซอแปลงจันเนาะ มันมัน มันมี อันนั้นผีอยู่หัน ตัวนี้ตัวซอคนเด่น เขาไผซอผู้นั้นเด้ผีทุ่มนี้ เออ มัน มันเป็นม่านทุ่มนี้มันเป็นม่านมันเป็นผี ทำให้คนดีๆคิดไปทั่วแตกไปทั่วเด้ ที่จริงแล้วมันเป็น ผีม่านทุ่มนั่นละมันมากมันเขาก็สิงทุ่มนั่น สิงแล้วก็แตกแล้วบัดบ่เป็นตะเบ้าเด้หังเบ้า บ่เป็นตะว่าเด้หังว่า มันเป็นน้ำผีทุ่มนั่นล่ะ จุ่มอยู่ขอบทาง อยู่หัวสะพานนั่นแม่ อาคาโลรัตเสติยังลัทธิวาสาคาโลโหมิ
เครื่องไหน
ข้าวต้มมัดให้มันจักเทียบ่
ใจ
อืม ว้ายมันหาเรื่องอยู่นั่นแล้ว เอาข้าวต้มมัดเด้อให้มัน อืม